นี่อย่าพูดอย่าพูดก็พูดปาปารัสซีมีอยู่ทั่วไป No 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 อย่าเมาอย่าเมา บอกไปคนเดียวก็ทำไมไม่รู้ รู้หมดปิดสิปิดเขาเดี๋ยวเขารู้ความในใจปิดสิปิดเขาอย่าให้รู้เรื่องหัวใจปิดสิปิดเขาเรื่องรักรักต้องห้ามใจปิดสิปิดเขาอย่าให้รู้ว่าใจฉันมีแค่เธอ
คุณย่าสวมแว่นนะสวยไหม อ่ะบอย จำคุณย่าได้ไหม คุณย่าก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอยู่นี่กันหมดแล้ววะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เสียเสียแผนตั้งแต่รถเสียแผนตั้งแต่รถแม่อ้อยแล้ว เห็นป้าย
ของคุณย่า
ก็เลยมาเสียบตรงนี้แล้วไงหันกลับไปพอดีป้ายเลย
เออเอ๊ะรถไอ้อ้อยใช่ป่ะ ทำสนิทสนมได้ ตอนนี้ก็ระวังไอ้สองคนไปบ่อย
เอาซื้อผ้ามาพวกค่ะ
ได้ยืม ยืมกลับไปแล้ว
ทำเซอร์ไพรส์ทำเซอร์ไพรส์
แล้วทำไมคุณยายแต่งตัวสวยกับเพื่อนเลยอะ
เมื่อกี้เองบอกบอยบอกเนี่ยถ้าเราจะปลูกบ้านต้องถ่ายถ่ายรูปไปตรงนู้น
พอดีพอดี
ไอ้ฟางบอกไอ้ฟางบอกคุณยายโทรมาตกใจเลย
มองใหญ่สมายยังลูกสมายก่อนยิ้มก่อนลูก ยิ้มก่อนเร็วตกใจคนเยอะตกใจ
เดี๋ยวยิ้มให้พี่ดูสักครั้งในชีวิต
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไท
รสชาติเป็นไงบ้างครับ เอา
ย
รสชาติเป็นไงบ้าง
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า
โอ้ดูหน้าก็รู้แล้วว่าสุดยอด
จะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
คุณยายอยู่ไหนวะ
ยายหันมองกล้องหน่อย ยายถ้าย้ายไปได้เนี่ย มันบอกบอกจ่ายตรงไม่ได้ เขากำลังจะเข้าเขากำลัง
เพราะเราพูดภาษาไทย ไม่เข้าใจก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย
สุดยอด
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
ตอนนี้
เฮ้ยตื่นมายังไม่ได้มีพรมเลย
มัน พอมันตื่นมามันก็เริ่มหิวอีกแล้วครับ <laughs> ไม่หิวก็คงยังไม่ตื่นนะครับนี่อาหารว่างเราครับ เละเทะไปหมดเลยไม่รู้อะไรนะ
เนี่ย
ไอ้นี่ยังหลับอึดๆอยู่
ผมบอกว่าห้ามทำอะไรอื่นเลยต้องดูชิงช้าสวรรค์ให้จบก่อน
ใหญ่กว่าแต่ไม่มีอะไรหรอก
พอชิงช้าสวรรค์จบก็แดดหมดพอดีนะมองไม่เห็น เดี๋ยวให้มันนอนตรงนั้นละคืนนี้
หิวแล้วสิ มาหาของกิน เดี๋ยวหาเช่าเรือมาพายเรือข้างหลังไหม
แม่น้ำกว้างมากมาก ว่ายข้ามไม่ไม่ถึงแน่
เฮ้ยเปียกนะ
สามร้อยหกสิบองศา
เย็นมันเปียกวะ เปียกได้ไงอะเก๋
ไอ้เก๋หายไปแล้ว
เปียกได้ไงวะเนี่ยเนี่ย หมาก็ไม่ฉี่ด้วย
เรือมันตี
ขึ้นเหรอ
ไอ้ก้อยครับไอ้ก้อยยังแต่งหน้าอยู่ แต่งตั้งแต่ห้าโมงแล้ว
ถ่ายรูปมาขาเก่งลอย ก้อยกุ๊กพา
เอาหนึ่งสอง อ้าวหนึ่งสองสามเจ๊กด้วย อุ้ย อุ้ย ไอ้ไอ้มี มีมีแบบบ้าคลั่งด้วยว่ะ
ลิงเล็กลิง เล็กลิงใหญ่ละมันคึกคัก เพื่อนลัดละตะดัน
โอ้ย
ออกไปกลางมุ้งกลางทุ่งดวงดาว จะเอาเมฆขาว
หันมาทางนี้หน่อยอุ้ย ออกเสียงด้วยขยับเขยื้อนด้วย
พระจันทร์ยิ้มหน้าเป็นเห็นแต่ไกล
ลมพัดเย็นชื่นใจทั้งคืน
ที่นี่คือ
หมอกเริ่มหนาพอดีช่วยรีจันทร์
ค่ะ มีนางฟ้าสมนี่ท่านได้แต่ใดมา
ฉันเบื่อรอยยิ้มรู้ทันเหลือเกิน พระจันทร์รู้ฉันคิดถึงแต่เธอ ออกมานอนละเมอทุกคืน
มาถ่ายกันก่อน
น้องออน ออนค่ะ
กี่คืนกี่คืน แต่คืนนี้นอนไม่หลับ
นี่หยุดหน้ายิ้มแล้วใช่ไหม
หลับตานึกหน้าเธอ เหตุใดไม่เจอสักที
เอาไว้ถ่ายเดี่ยวเว้ย ครับถ่ายเดี่ยวครับพี่น้อง
จะหลับตาลง
ดูครับ
จะลองนับดาวไป ได้เธอมาช่วยฉัน ให้ฝันฉันมีแต่เธอ
ทำไมไม่เอาอุ้มอิมมาด้วย
อย่ามายุ่งกับฉัน
วางวางวางเลย
ไม่น้ำจิ้มน้อยไปแน่
ตรงนี้สามคนที่กำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
กี่คืนกี่คืนก็นอนหลับดีแต่คืนนี้นอนไม่หลับ
ยายมาทำให้นี่เร็ว
หลับตานึกหน้าเธอ
มันมากเลยใบเนี้ย
เอาวางก่อนแล้วเทน้ำก่อน
เหตุใดไม่เจอสักที
มาแล้วมาแล้วเร็ว
จะหลับตาลง
ร้านน้ำมันไม่ผ่อนมัน
ว้า
แช่น้ำอย่างเดียว
วสวยเลยทีนี้สวยมาเลยนะคะ นะคะคุณขา
ได้เธอมาช่วยฉัน
ตอนได้ยังแม่
ให้ฝันฉันมีแต่เธอ
กี่คืนกี่คืน
ก็นอนหลับดี
แต่คืนนี้นอนไม่หลับ
กระสับกระส่าย
หลับตานึกหน้าเธอ
นึกไปนึกไป
เหตุใดไม่เจอสักที จะหลับตาลง
อย่างไรอย่างไร
จะลองนับดาวไป
ไม่หมดสักที
ให้เธอมาช่วยฉัน
นับดาวก็ดี
ให้ฝันฉันมีแต่เธอ
แล้วลงเส้นนั้น ไขว่เลยเว้ย
กี่คืนกี่คืน
นอนหลับดี
แต่คืนนี้นอนไม่หลับ หลับตานึกหน้าเธอ
มากินเร็วตะกร้อ
เหตุใดไม่เจอสักที
นี่ ยำหอยแครง
เดือดจัดจ้าน
หลับตาลง
ต้มตำ เอาละ
ยำรวม
ยำรวม
เจ๊
แม่เจ๊ขนของยังไม่เสร็จครับยังไม่ให้กินครับ
ไฟมาแล้วไฟมา
น้ำผึ้งอะไรยา อะไรไปชนแสง
โอ้ยโอ้อะไรละเปิร์ลูกนี้มันโอ้โหมันรับไม่ทัน
ไม่เตรียมใครบรรยายจริง
มีเรื่องอะไรวะฟางเร็วเราเล่นมั่ง
โอ้ป้าป้าแบบทำให้หนูแบบสมบูรณ์แบบจริง
ครับไปดำน้ำก็ปะการังเหรอครับ บอกให้เราก็ลงมา
ไปดำน้ำมันไม่รู้เหรอ
อ๋อคุณรู้
พอมีนะครับฝนตก
ขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
ฝนตกมาอยู่นะเยอะ เมื่อเช้าที่ตกไหมตกปล่อยครับ
แม่ถามที่หมายความว่าไง
แต่ต้องเรียกตกทุกวันนะ
อ๋อ
แว่นดันแว่นดัน
โอ้ยกำลังจะ ลงเรือไปดูหิ่งห้อยตื่นเต้นมากเลยนี่เราตื่นเต้นสุดๆเลยนะครับตอนนี้
ไปเสิร์ฟมาใช่ไหมเอาอะไรเข้าไปบอกนะ
บอกพี่เอมได้
เอาอะไรไปซ่อนตรงไหนแน่เลย
ไม่ต้องบอกพี่เอมเราบอกพี่ฟ้า
บอยทำไมดีบุกจมูกโด่ง
ไม่รู้มันลูกใคร
อ้าว
ผิดมาไง
ดูแกไง
เฟิร์นไปไหนแล้ววะเนี่ย
ซื้อของขวัญให้ตัวเอง ไม่มีเหตุผลจะแต่ง สวยให้คนหันมอง เข้าร้านรู้ดูดีสักวัน กินให้อิ่มท้องจะดูหนังเรื่องที่โปรดแค่ลำพัง ขอไม่ลุ้นไม่ต้องวุ่นวายไปกับคนไหนจะหยุดพักไม่เอาใจใคร ขอว่ายน้ำไปแค่ผิวพรรณตามแต่ใจฉันจะไม่รับโทรศัพท์ให้กวนใจ กลับมาแค่มาคอยใส่ใจตัวเองสักที หยุดไปรักแต่เขาคนนั้นให้แต่เขาคนนั้นพักเอาไว้สักวัน กลับมารักคนนี้คนนี้ทำมาคนคนนี้ไม่ใช่ใครคือฉันเอง หยุดไปเตือแต่เขาคนนั้นงอแต่เขาคนนั้นเว้นเอาไว้สักวัน ขอหนึ่งวันให้ตัวฉันเอง ร้อนเพื่อเขาทนให้เขาเย็น ยอมอดทนเพื่อเขาปรับเพื่อเขาเขายังเฉยชา ฉันว่าฉันคงลืมนึกไป
อันนี้วัดจุฬามณีนะครับ
มัวแต่ไขว่คว้าตอนนี้ฉันลืมคุณค่าของตัวเองกลับมาแค่มาคอยใส่ใจตัวเองสักที หยุดไปรักแต่เขาคนนั้นให้แต่เขาคนนั้นพักเอาไว้สักวัน กลับมารักคนนี้คนนี้ทำมาคนคนนี้ไม่ใช่ใครคือฉันเอง หยุดไปเตือแต่เขาคนนั้นงอแต่เขาคนนั้นเว้นเอาไว้สักวัน ขอหนึ่งวันให้ตัวฉันเอง หยุดไปรักแต่เขาคนนั้นให้แต่เขาคนนั้นพักเอาไว้สักวัน กลับมารักคนนี้คนนี้ทำมาคนคนนี้ไม่ใช่ใครคือฉันเอง หยุดไปเตือแต่เขาคนนั้นงอแต่เขาคนนั้นเว้นเอาไว้สักวัน ขอหนึ่งวันให้ตัวฉันเอง
รอบเดียวพอเดี๋ยวเทียนหมด
พอแล้วพอแล้ว
Happy
birthday to
อ่ะแล้วถ้า
ให้
เฮ้ยเบาๆสิจะฟังอวยพร
อยู่กับอยู่ที่กล่องอ่ะ
ร่ำรวย มีเงินมีทอง
นี่
เฮ้
เจริญเจริญ เจริญอยู่ในโรงเบียร์เลยนะ แอบพูดมาได้ไง
เมื่อกี้ได้ขึ้นมา
อันนี้คืออะไรเนี่ย
มันอะไรวะเนี่ยไอ้เฟิร์น
เฟิร์นมันชอบ present อะไรแปลกๆมาอยู่เรื่อย
อะไรเนี่ย
มันเป็น
เค้กไข่เค็ม
ช็อกโกแลต
อร่อยที่สุด
ไม่จริงใจ
มันเป็น white chocolate
ช้อนช้อนนะ
เป็น